เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางนริศรา เทระบดี นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสโมสรไลออนเพชรนครพิงค์ สโมสรไลออนเชียงใหม่ สันผีเสื้อฟอร์ไลท์ สโมสรไลออนสหล้านนา เวียงแก้ว สโมสรไลออนดอยสะเก็ด มอบรถพยาบาลฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์การแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลศูนย์มะเร็ง วัดพระนอน ขอนตาล อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ รวมมูลค่า สองล้านห้าแสนบาท ณ อาคารหอประชุมมูลนิธิ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก วัดพระนอน ขอนตาล อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน